หนุ่มกรรชัยแฉ บัญชีม้าลงขายกันเสรีว่อนโซเชียล แห่คอมเมนต์ทุกคนเห็นเว้นตำรวจและผู้เกี่ยวข้อง กักตัวอยู่พ่อยังทำหน้าที่แถมติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์แฉบัญชีม้า เพื่อนำไปก่อเหตุของพวกมิจฉาชีพที่มีการโพสต์ขายกันว่อนผ่านโซเชียล พร้อมแคปชั่นว่า อืม ล้ำเนอะ ลงขายกันเสรี แถมมีให้จอง พร้อมรับประกันด้วย แฮชแท็ก บัญชีม้าโดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ อาทิ ทนายรัชพลบอกว่า โอ้โห อาชีพใหม่ งานสบายจริงๆ เบนซ์อาปาเช่ก็คอมเมนต์ว่า ที่เขาเรียกบัญชีม้านี่เอง เป็นต้น รวมทั้งแห่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ทุกคนเห็นยกเว้นตำรวจและผู้เกี่ยวข้อง โดยเป็นโพสต์ที่มีการขายบัญชีม้ากันอย่างโจ่งครึ่ม ขายบัญชีละ ห้าพัน บาท จองบัญชีละ หนึ่งพัน บาท นอกจากนั้นยังพบว่าโลกโซเชียลมีการประกาศหาคนเปิดบัญชีกันแบบไม่กลัวเกรง บัญชีละ สองพันห้าร้อย บาทบ้าง บัญชีละ สองพัน บาทบ้าง บางคนก็บอกว่าเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ หมายเรียกเต็มบ้านเลย เป็นต้นครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ